สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบแรนดอม เรื่องที่จะได้สมหวังนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องที่จะได้สมหวังคือเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ แรนดอมเป็นการทำนายโดยรวม ไม่ว่าบังเอิญหรือตั้งใจที่เปิดเข้ามาดูนะคะ อาจจะเป็นแรงดึงดูด มีสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมหวังกันนะคะ หากต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์กันมาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ อัศวินไม้เท้า Hierophant ไพ่พระนะคะ Judgment The Death นะคะสองถ้วยและหนึ่งถ้วย งานนี้ความรักก็มา การงานก็มีนะคะ โอ้ย้ำเลยว่าเรื่องที่จะได้สมหวังนะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องงานมาแน่ และเรื่องความรักก็สมหวังนะคะ ที่โดดเด่นเลยสำหรับคนที่เข้ามาเปิดชมในคลิปนี้นะคะ ในหัวข้อเรื่องที่จะได้สมหวัง เมื่อการงานมาความรักมาการเงินก็ต้องตามมาสิคะ คุณจะเริ่มมีเงินเก็บนะคะ สิ่งที่คุณสะสมมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว ความสมหวังหกถ้วย คุณจะได้รับมอบสิ่งที่ดีงามจากคนที่คุณรัก คนที่คุณเฝ้าคิดถึงเขาอยู่นะคะ Justice การตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง ในบางเรื่อง เช่น ปีนี้นะคะ คุณอาจจะถูกอีกฝ่ายหนึ่งลบเล้าเรื่องการสู่ขอการแต่งงาน คุณก็อาจจะต้องตัดสินใจแล้วนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้ในเรื่องของการแบบว่าชวนไปทำงานที่ใหม่ หรือการถูกซื้อตัวไป ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณแล้วแหละ เพราะว่าอาจจะมีองค์กรมีบริษัทต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามาสนใจคุณนะคะ ว่าเรื่องงานของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเครดิตดีนะคะ มีชื่อเสียง คุณก็อาจจะได้รับเลือกหรือได้รับการโปรโมทในเรื่องของงานด้วย โดยเฉพาะงานที่ต้องทำเกี่ยวกับงานต่างประเทศนั่นเองนะคะ Magician การวางแผนชะตาชีวิตของคุณ เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ให้แรงเขาเรียกว่าเหมือนกับบันดาลความสุขให้กับคุณนั่นเอง หกไม้เท้า การงานคุณราบรื่นนะคะ การประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน คิงเหรียญ การเงินที่มีความมั่นคง มีความเสถียรมากขึ้น เมื่อทุกอย่างมันดีแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าคุณก็ควรจะแบ่งปันหรือให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นบริวารคนใกล้ตัวนะคะ หรือว่าการสะสมบุญในการแจกจ่ายเงินทอง การบริจาคสิ่งของเพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญบารมีให้คุณเนี่ยได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง Empress ต้องบอกว่าถ้าใครที่เป็นผู้หญิงนะคะ สุขภาพของคุณตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของการตั้งครรภ์ก็ได้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับระยะแรกของการตั้งครรภ์ช่วงสามเดือนแรกด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ออกมาคู่กันเนี่ยมันเป็นไพ่คิงถ้วยก็คือความรักคนรัก ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องตรวจสุขภาพ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะมีลูกนะคะ หรือว่าถ้าคนที่เริ่มตั้งครรภ์อ่อนๆแล้ว ก็อาจจะต้องระมัดระวังสุขภาพในข้อนี้กันนะคะต้องมีความระมัดระวังมีการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน เพราะว่าสมัยนี้เราก็รู้อยู่ว่าการทานอาหารที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเจ็บป่วยหรือมีปัญหาได้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ หรือความดันขึ้นสูงระวังเรื่องการสโตรกแล้วก็เกี่ยวกับระบบการเดินนะคะอย่างเช่นข้อเท้าข้อต่อหัวเข่าที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วย แล้วก็อย่าทำงานหนักหักโหมนะคะ จนกระทั่งลืมพักผ่อนได้ราชินีไม้เท้าเพราะคุณเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างบ้างานนะคะ อาจจะทำงานเกินเวลานอกเวลาจนกระทั่งลืมพักผ่อน อันเนี้ยมันก็จะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพได้นะคะ อืมอ่าสุขภาพอีกเรื่องหนึ่งที่คุณผู้ชายอาจจะต้องระมัดระวังมากกว่าคุณผู้หญิง นั่นก็หมายถึงเรื่องไส้ติ่งไส้เลื่อนนะคะ ต่อมลูกหมากโต เพราะว่ามันเป็นลักษณะการทำงานที่ต้องนั่งอยู่นานๆอยู่กับที่นานๆนะคะ ด้วยสรีระที่ไม่ได้แบบไม่ค่อยได้เปลี่ยนอิริยาบถที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเส้นหลังกระดูกสันหลังด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่ทั้งผู้หญิงและทั้งผู้ชายเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังในด้านของสุขภาพตัวเองที่แตกต่างกันไปนะคะอย่างบางคนทำงานมากค่ะแต่เงินไม่ได้พักผ่อนนะคะ ก็อาจจะทำให้เมื่อยขาเมื่อยล้านะคะ หรือว่าปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลัง อันนี้ก็แนะนำว่าคุณผู้ชายทั้งหลายที่หลังแข็งนะคะ หรือว่าตีกอล์ฟมากไปออกกำลังกายเล่นยิมมากไป ก็ควรจะไปนวดไปผ่อนคลายนะคะ หรืออาจจะไปซาวน่าไปแบบว่าเพื่อให้ร่างกายเนี้ยเส้นมันได้ยืดได้คลายกันบ้างนะคะ Magician อันนี้เขาบอกว่าโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ตาม หากเป็นโรคอะไรแล้วเนี่ย Magician เนี่ยหมายถึงการรักษาโดยธรรมชาติ หรือการกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ประเภทแนวผักผลไม้และสมุนไพรนั่นเองนะคะสองไม้เท้าอ่ามันก็เป็นเรื่องที่คุณอาจจะต้องแบบว่าระมัดระวังเพราะโรคทุกโรคเนี่ยเกิดมาจากการทำงานที่หักโหมมากเกินไปนั่นเองนะคะ การเฉลิมฉลองแม้กระทั่งเวลาที่คุณมีความสุขมากๆ และคุณดื่มเยอะๆ อันนี้ก็สามารถทำให้คุณเจ็บป่วยไม่สบายได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องของการดื่มก็ตาม คุณก็อย่าหักโหมให้มากจนเกินไปนะคะสิบไม้เท้าการทำงานจนลืมดูแลร่างกายของตัวเองเลยเห็นไหมคะ คนที่แบบผอมไม้เท้าเนี่ยอยู่ในมือถึงสิบไม้เท้าด้วยกันเลยนะคะสุขภาพเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักไปทางผู้ชายมากกว่านะคะ ราชาเหรียญที่จะต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแล The Fool การไม่ระมัดระวังการขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังการไปที่เปี่ยวหรือว่าที่ที่มันขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะก็ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษสำหรับการเดินทางที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าคุณไม่ต้องวิตกกังวลใจไปมากเพราะว่ายังไงเนี่ยคุณก็จะมีเซนส์อยู่แล้วสมมติเหมือนว่าคุณตังหงิดตังหงิดว่าเอ๊ะปีนี้กลัวจะสุขภาพหรืออุบัติเหตุไม่ดีเนี่ยก็แนะนำเลยว่าเซนส์คุณอะบอกว่าให้ไปทำอะไรคุณก็ไปแก้ตามความรู้สึกของคุณอย่างเช่นคุณอาจจะไปปล่อยปลานะคะหรือว่าสมทบไถ่ชีวิตโคกระบือหรือแม้กระทั่งถ้าคุณสามารถบริจาคเลือดได้บริจาคผ้าห่อศพลงศพได้ก็แนะนำว่าให้คุณทำเพื่อเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของสุขภาพรับรองได้เลยว่าคุณจะไม่เป็นอะไรจะแคล้วคลาดแล้วก็แข็งแรงปลอดภัยดีนะคะเรามาดูสรุปกันอีกนะคะว่าเรื่องที่จะได้สมหวังนั้นน่ะมันจะมีเรื่องอะไรบ้างเพราะคนเราเมื่อสุขภาพดีแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะตามมาด้วยความสำเร็จความสมหวังค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเริ่มจากการวางแผนที่ดีนะคะให้ The Star การริเริ่มสิ่งใหม่ๆที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเริ่มต้นเขาบอกว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันไม่ได้ทำอย่างเดียวนะมันจะต้องเป็นการทำงานสองอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะคะหรือว่าการที่คุณจะมีแฟนหรือคนรักก็หมายถึงว่าคุณอาจจะต้องใช้วิธีการสับรางได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่มีไหวพริบเป็นคนที่มี sixth sense นะคะคุณก็จะรู้ว่าในช่วงจังหวะเนี้ยคุณจะต้องระมัดระวังไหมคุณจะโป๊ะแตกคุณจะรถไฟชนกันไหมนั่นเองนะคะการงานนะคะอัศวินไม้เท้าราชินีไม้เท้าคุณก็มักจะได้เจอคนที่เป็นคนเก่งเหมือนกับคุณนะคะคุณผู้ชายก็จะได้เจอคุณผู้หญิงที่เก่งเรื่องงานคุณผู้หญิงก็จะเจอคุณผู้ชายที่เก่งเรื่องงานเหมือนกันก็เหมือนกับว่าจริตตรงกันนั่นเองหรือเจอกันโดยสายงานนะคะในเรื่องของการที่จะต้องพบปะได้เจอหรือว่าการที่คุณจะได้ได้ได้เขาเรียกว่าเหมือนกับพรหมลิขิตอะถ้าคุณยังไม่มีคู่เนี่ยคุณก็มีโอกาสจะเจอคู่ในสายงานของคุณนั่นเองนะคะความสมหวังเรื่องของความรักใครที่แบบว่าเป็นโสดมานานปีนี้คุณก็จะได้สละโสดนะคะเพราะว่าไพ่ราชินีถ้วยก็ขึ้นมาแล้วไพ่คิงเหรียญนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอะจะอิ่มเอมในเรื่องของความรักขอเพียงแค่ให้คุณมีสุขภาพที่ดีเท่านั้นเองทุกอย่างก็จะสามารถบรรลุตามเป้าหมายที่คุณวางไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในเรื่องของความรักไพ่ The World ความสำเร็จนะคะทุกสิ่งทุกอย่างโลกทั้งใบอยู่ในมือเรานั่นเองเรามาดูสรุปสุดท้ายกันนะคะว่าเรื่องที่จะได้สมหวังนั้นน่ะมันจะเป็นเรื่องอะไรได้อีกบ้างแล้วก็มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะหนึ่งดาบนะคะเขาบอกว่าคุณถึงจุดที่เสมือนกับได้รางวัลชีวิตแหละเพราะว่าคุณสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทุกอย่างนานาประการที่มันเข้ามาในชีวิตการได้รับรางวัลชีวิตจริงๆด้วยสิบถ้วยความสำเร็จหรือการได้โบนัสก้อนงามนะคะราชินีไม้เท้า คุณมีความรู้สึกว่าคุณเต็มที่กับงานมากๆแล้วนะคะไพ่พระฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้รับการโปรโมทจากผู้หลักผู้ใหญ่ความดีเกี่ยวกับการทำงานความตั้งใจของคุณเนี่ยมันมีผู้ใหญ่ที่แบบคอยส่องคอยมองคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะได้รับการโปรโมทในเรื่องของงานได้ด้วย Empress ความสมหวังไม่ว่าคุณจะคิดถึงในเรื่องอะไรก็ตามคุณก็จะมีความสมหวังในเรื่องนั้นอย่างเช่นคุณคิดว่าปีนี้คุณอยากจะเล่นหุ้นได้เงินได้กำไรอ่ะคุณก็จะได้หรือคุณคิดว่าคุณอยากจะเจอใครสักคนหนึ่งคุณก็จะได้เจอคนที่ดีฐานะที่ดีนะคะที่จะส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีความสุขทางทางกายแล้วก็ทางใจด้วยนะคะเด็กถ้วยปีนี้อาจจะมีคนเนี่ยมาชวนคุณไปท่องเที่ยวไปเดินทางได้ด้วยนะคะการใช้ชีวิตที่มีความสุขหรูหราฟุ่มเฟือยนะคะในปีนี้ก็ให้ไประวังแต่ในเรื่องของสุขภาพแค่นั้นเองแต่ถ้าเรื่องของการดำรงชีวิตในด้านเงินงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นด้านที่ดีสำหรับคุณมากๆเลยนะคะสองดาบการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาแล้วก็อาจจะมีอย่างที่บอกแหละว่าได้รับข่าวดีจากทางไกลด้วยนะคะถ้าคุณกำลังรอรอฟังข่าวจากทางไกลเนี่ยก็บอกว่าคุณก็จะเป็นคนที่แบบ perfect มากๆนะคะ Devil มีความโดดเด่นอยู่ในตัวเองได้รับความชื่นชมความชื่นชอบนะคะจากสังคมจากแวดวงนะคะก็ต้องบอกว่าใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้ถือว่าเป็นพลังบวกที่จะเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับคุณนะคะเหตุการณ์ร้ายๆหลายๆปีที่ผ่านมามันอาจจะทำให้จิตใจเราถดถอยลงไปบ้างแต่สำหรับปีนี้แล้วนะคะปีกระต่ายทองก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้พบกับความสุขสมหวังเพราะคงไม่มีเหตุบังเอิญที่ใครจะได้เปิดเข้ามาฟังและได้ฟังจนจบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามสิ่งที่คุณปรารถนาหากใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมกันชมคลิปต่อๆไปก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ติดตามกันมานะคะขอบคุณค่ะ